Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะฮะออโต้นะครับของ Vios Gen 1นะครับ2005นะฮะ ก็อยู่ในรุ่นแรกนะฮะ2003นะฮะถึง2005ประมาณนั้นแล้วก็2006นะฮะ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับทั้งกรองแล้วก็ปะกินนะครับ เพราะว่านานมาแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าใกล้กับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ครบ1 ปีนะครับก็ นี้น้ำมันสังเคราะห์ 100% นะฮะ ของปตท.นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับก็ สามารถรับชมได้เลยนะฮะถ้ามี ขั้นตอนไหนที่ ไม่ได้ถ่ายนะครับก็ขออภัย ด้วยนะครับโอเคนะฮะดูขั้นตอนต่อไปนะครับ สิ่งต้องเตรียมนะฮะประแจนะฮะ ประแจบล็อกนะครับเบอร์10นะครับเพราะว่า สกรูนั้นนะฮะ เป็นเบอร์10นะครับ เพราะว่า อันนี้ใช้ก้านยาวเพราะว่าผมถอด เขาเรียกว่านะ กันโคลนนะครับเพราะว่าจะได้สะดวกในการถอดสกรูเบอร์10นะฮะที่ อ่างปะกินเกียร์นะฮะ แล้วก็นี่คือ ประแจหกเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นเบอร์10นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคเบอร์10นะครับ แล้วก็เครื่องมือ แล้วก็ปนา ประแจอย่างเงี้ยสาม เฉกนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็อันนี้สะดวกนะฮะคือใช้เบอร์10นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนถัดไปนะฮะ ตอนที่เราจะถ่ายน้ำมันเกียร์ออกนะฮะ เราต้อง ถอดบังโคลนหรือว่า ก็เรียกว่ากันโคลนนะฮะ อันนี้ผมถอดมาแล้วนะครับก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเมื่อกี้เพราะว่าลำบากนิดนึงฮะเพราะว่าเราจะสะดวกในการทำงานนะฮะเพราะว่า จะขันสกรูนะฮะ ทีละตัวมันจะได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่ได้ถอดนะฮะมันจะ เกะกะนิดนึงนะฮะอันนี้ผมถอดมาแล้วนะครับ สกรูนะ เดี๋ยว FC นะครับก็ลองไปทำดูนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ถอดกันโคลนนะครับก็ จะเกะกะนะฮะก็ จะถอดสกรูมันลำบากนิดนึงนะฮะแต่ในที่นี้เราถอดกันโคลนเรียบร้อยนะครับก็ ทำให้สะดวกนะฮะในการ ถอดสกรูทีละตัวนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะฮะผมก็จะถ่ายน้ำมันออกมาก่อนนะครับแล้วก็ให้มันน้ำมันหยด ให้หมดแล้วก็ผมก็จะถอดสกรูตัวอ่าง เกียร์ออกมานะครับ อันนี้ก็จะถ่ายแบบคร่าวๆนะฮะ โอเคนะครับ ครับ เมื่อเจียวเปลี่ยนขันออกเลยนะ หาจุดตัวช่วยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่า โอเคครับ ก็ไม่ได้ดำเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ พอเราถอดน็อตตัว ทุกตัวหมดนะครับเว้นตัวน็อตตัวสุดท้ายนะฮะหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า ถ้าการยึดนะครับตัวอ่างนะฮะ ว่า ให้น้ำมัน ลงในแกลลอนให้หมดนะฮะเดี๋ยวก็ ค่อยๆถอด เอาลงนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้โชว์ ขั้นตอนในการ ขัดสกรูน็อตออกมาครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมทำเป็นวิดีโอ เร็วนะฮะ ดูสภาพปะกินนะฮะ ก็ โอเคอยู่นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้กาวนะฮะ ครับ พอเวลาถอดออกมาก็ง่ายนะฮะแต่มันขาดมาแล้ว นะครับ พอ ถอดอ่างนะฮะมันก็จะติดที่ ผนังนะครับก็ปกติแล้วก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเคนะฮะ นี่น็อตตัวสุดท้ายนะครับ ก็ค่อยๆทำนะฮะก็ ความ ระมัดระวังนะฮะนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราทำแล้วก็ทำให้ดีนะครับ โอเคนะฮะน็อตตัวสุดท้ายเรียบร้อย ออกมาแล้ว N N N ดูสภาพนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะเอา ปะกินตัวเก่าออกนะครับ ก็เราจะทำความสะอาดปะกิน จะทำความสะอาดอ่างนะครับ ครับนี่คือสภาพ ภายในนะฮะ ก็ ดูแล้วสะอาดดีนะฮะ อันนี้คือก้างนะฮะผมลืมเอาออกนะฮะ จะเอาออกนะครับ แสดงว่าตอนที่เรา ก้านวัด น้ำมันเกียร์นะฮะสังเกตได้เลยนะฮะมันเป็น ขีดว่าน้ำมัน เรามีระดับไหนนะครับ อันนี้คือ เป็น ก้านวัดน้ำมันเกียร์นะฮะ ก็ดูสภาพภายในก็สะอาดนะฮะก็ไม่มีอะไร สกปรกนะฮะอันนี้คือ กองนะฮะกองเกียร์ นะครับที่ผมเปลี่ยน เกือบ1 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ส่วนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยน นะฮะเพราะว่า 1 ปีครั้งนะฮะของผมนะฮะเพราะว่าไม่ได้วิ่งไกลๆนะฮะ ก็ดูสภาพแล้วก็โอเคอยู่นะครับ นี่ยี่ห้อ ที่ผมได้รีวิว ได้ทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดกรอง น้ำมันเกียร์ก็ ง่ายๆนะฮะเพราะว่า น่าจะมี น็อต3ตัวนะฮะน่าจะเป็นเบอร์10นะครับ เบอร์10ก็ระวังนะฮะเวลาทำนะฮะ ระวังมือนะฮะเพราะว่า เวลามือเราสกปรกหรือว่า ไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ในห้องนี้นะฮะก็ทำให้ สกปรกได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนถัดไปนะฮะในการถอดกรองนะครับ อันนี้นะครับถ้าดูมุมภาพก็ จะเห็นแบบ อีกข้างหนึ่งครับเพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะฮะกล้องหน้านะครับเพราะว่า สะดวกนิดนึงนะครับ กรองเกียร์นะฮะก็ใช้เบอร์10นะครับ โอเคนะเบอร์10ค่อยๆทำนะครับผม ถ้ามีประแจบล็อกก็สบายนะครับ ก็ค่อยทำนะครับ โอเคนะฮะ ลูก สองตัวนะฮะตัวที่สอง เละมือก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างน้อยเราทำแบบ เอาใจใส่นะฮะ เพราะว่ารถเราก็จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ ขั้นตอนในการถอด กรองก็ค่อยๆดึงออกมานะฮะ เพราะว่าน้ำมัน ยังอยู่ในกรอง อยู่นะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้ประมาณ เที่ยงนะฮะเพราะว่าจะให้มัน น้ำมันอยู่ในห้องเกียร์ออกให้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าว่าถอด ใส่เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็ จะ ไหลไม่หมดนะครับก็จะค้างอยู่ในห้องเกียร์นะ อย่างน้อยก็ ดึงน้ำมันเท่าที่ ออกมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว ปะกินตัวเก่านะฮะก็ถอด ออกมานะฮะ แสดงว่า เปื่อยแล้วนะครับก็ คุ้มกับราคานะครับเพราะว่าถ้าใช้ของแท้ก็อย่างน้อยเราก็ต้องถอดอยู่แล้ว ต้องเอาออกอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดอ่างนะครับว่าจะดูว่า สิ่งสกปรก ยังค้างอยู่หรือเปล่านะครับ จะสภาพแล้วก็ โอเคนะฮะก็จะมีคราบ ดำๆนะฮะ ครับอย่างน้อยนะครับ กองนะฮะถ้าว่า ไม่ได้ใช้นานๆรถที่ว่า ไป ไม่ได้ไปไกลๆก็อย่างน้อยก็ปีละครั้งก็ได้นะฮะเปลี่ยนกองนะฮะ ส่วนน้ำมันเกียร์เราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถ มีอายุการใช้งานนานนะครับ ของผมนี้ก็คือเกือบ1 ปีนะฮะ ถ้าดูจากคลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดนะครับ จะทำความสะอาดนะฮะ ก็ดูกองที่ ถอดมานะครับ ถ้าของแท้นะตรงนี้มันน่าจะเป็นตะแกรงอลูมิเนียมหรือว่าเป็นสแตนเลสอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่นี่คือไก่กับฟองน้ำก็ ตัวนี้ O-ring นะครับ ส่วนใหญ่แล้วกองที่ เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นก็เราถอด ใส่ได้นะฮะถ้าว่าไม่มี O-ring นะครับ พอดูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ครับ โอเคนะครับสินค้าก็ดูใน Shopee หรือว่าดู ใน Lazada ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้แนะนำร้านอะไร นะครับก็ให้ เราดูนะครับบางทีเราไปที่ร้านฮะก็ ไม่รู้ราคานะฮะ ใน Shopee เขากำหนด หรือว่า มีสินค้าแสดงอยู่แล้วก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะตรงรุ่น นะครับ ครับผม ก่อนที่เราจะใส่กรองตัวใหม่เข้าไปนะก็ ทดสอบให้ดีก่อนนะครับว่า กรองนั้นนะครับมี สภาพปกติหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ระวังโอริงด้วยนะครับ กดพอ ถึงมือนะฮะ โอเคเรียบร้อย โอเคนะฮะ ก็ค่อยๆทำนะครับ เวลากันก็ดูประแจด้วยนะฮะอย่าให้มีค่าสกปรกนะครับ เพราะว่าจะทำให้ เข้าไปในห้องเกียร์ได้นะครับ ลื่นนิดนึงนะฮะเพราะว่ายังมีน้ำมันที่มันค้างอยู่นะครับ เคยทำนะครับผม ลูกร้องนะฮะ พอตึงมือก็พอนะฮะ โอเคนะครับโอเค ระวังด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว สายหรือว่าฝุ่นเข้าไปในตัวกรอง กระเด็นเข้าไปใน กองเกียร์นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมเช็คทำความสะอาดขอบนะฮะก่อนที่เราจะใส่ปะเก็นตัวใหม่เข้าไปนะฮะ ก็เอาผ้าที่ สะอาดนะฮะที่ไม่มีคราบหรือว่าไม่มี คราบน้ำมันนะฮะ หรือว่านำผ้าที่สะอาดนะฮะที่ไม่มีโคลนนะฮะ ทำความสะอาดขอบนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ปะกิงนะปะกิงนะครับเราจะใส่ บนอ่างนะฮะแล้วก็ค่อย ประกบ เข้าไปนะฮะ ครับก็ครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะจะใส่ ปะกิงนะครับ ครับแกะมาแล้วนะครับ กล้องไม่นิ่งนะฮะ นี่ผมไม่ได้ทากาวนะฮะ นะฮะ ว่าเป็นยาง เดี๋ยวนะเราต้อง ตั้งให้ดีนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเรียบร้อยนะฮะ ก็เรามาดู เช็คอาการรั่วนะฮะว่า มีตรงไหนนะฮะที่มีจุดรั่วนะฮะ ทีนี้ก็ไม่มีอาการฮะก็ไม่มีจุดรั่วแสดงว่า ขั้นตอนอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ วอร์มเครื่องนะฮะจากนั้นก็ ลองไปทดสอบดูนะครับว่า ขับดีหรือเปล่านะฮะขับลื่นหรือเปล่านะฮะ โอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะที่ทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้นะฮะของ Vios 2005 นะฮะ รุ่นแรกนะฮะ2003 ถึง 2006 นะฮะ เดี๋ยวก็ จะใส่บางโครงนะฮะตรงนี้ นะครับกลับไปที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ นี้สตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวดู ประมาณ 2-3 นาทีนะครับให้เครื่อง อุ่นนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว ไปทดลองขับดูนะครับว่าเวลาใส่เกียร์นะครับเป็น ยังไงบ้างนะฮะก็ โอเคครับเดี๋ยว มี อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในใต้คอมเมนต์นะครับว่า จากการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครั้งนี้นะฮะ นะครับแล้วทดลองขับแล้วรู้สึกยังไงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับ